รู้บ้างไหมว่าปอดไม่ชอบอะไร โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์สิ่งแรกเลยเขาไม่ชอบความร้อนและความเย็นหรือความชื้นมากเกินไป สิ่งที่เป็นอาการแปรปรวนต้องค่อยๆ ปรับสภาพ ถ้าเกิดว่ามันปรับเร็วเกินไป จะทำให้คุณเนี่ยป่วยและปอดอักเสบได้ อย่างเช่น วันนี้คุณเปียกฝนมา คุณจะต้องรีบอาบน้ำและทำตัวแห้งทันที ถ้าคุณปล่อยให้ตัวคุณเปียกแล้วแห้ง เอง คุณจะมีอาการป่วยไข้ตามมา และเมื่อคุณไปตากแดดร้อนๆ แล้วคุณจะมาเข้าห้องแอร์ก็ไม่ควร เพราะสิ่งที่ร้อนจัดและเย็นจัดมันมากระทบกัน มันไม่ได้ทำให้คุณสบาย แต่มันทำให้เครื่องในของคุณแย่ไปด้วย ข้อที่สองเขาไม่ชอบกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเคมี หรือกลิ่นจากควันบุหรี่ก็ตาม มันจะทำให้เขาเองเนี่ยรู้สึกต่อต้านและไม่ชอบบรรยากาศนั้นเลย ข้อที่สามอาหารที่มีรสหวานและรสมันมากเกินไป เขาจะขับสิ่งนี้ที่เขาเรียกว่าของเสียออกมาในรูปของเสมหะ ถ้าเราบริโภคอาหารพวกนี้เข้าไปมากๆ มันจะทำให้เราเองเนี่ยเป็นคนที่ไอเรื้อรัง ข้อที่สี่ไม่ชอบอารมณ์เศร้า สิ่งที่ติดค้างที่อยู่ในใจเราควรที่จะปล่อยวาง อย่ายึดเก็บมันเอาไว้ มันจะเป็นการทำลายปอดโดยที่ไม่รู้ตัว และเมื่อคุณโกรธเมื่อไหร่ ตับของคุณจะร้อน ตับร้อนมาเผาปอดทำให้อายุงานของปอดสั้นลงไปด้วย และสิ่งสุดท้าย การทำงานเหนื่อยเกินไป การทำงานสบายเกินไป เขาก็ไม่ชอบ เขาชอบการทำงานที่เดินทางสายกลาง ยืดหยุ่นได้นิดหน่อย และวิธีการดูแลปอดก็คือว่าการออกกำลังกาย การทำงานทำให้เหงื่อออกมาบ้าง เหงื่อออกมา มันจะขับของเสียในร่างกายออกมากับเหงื่อตามรูขุมขนของเรานั่นเอง และที่สำคัญเราควรฝึกหายใจให้เป็นจังหวะให้ถูกต้องด้วยนะครับ แล้วนำตัวคุณเองไปอยู่ใกล้ธรรมชาติ อยู่ใกล้ต้นไม้ และจะทำให้อายุของปอดคุณยืนยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเอง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแทนปันสวัสดีครับ